บนโลกที่แสนกว้างไกล พวกเราเคยคิดว่าแค่ไป เรายังมีเรี่ยวแรงที่จะเล่นและเราเรียนรู้ได้โคตรไว แค่อายุสิบเอ็ดเราพ้นควันดื่มสุราและเมาไม่ ไม่ได้ร่ำรวยจึงต้องหางานสุดสัปดาห์เพื่อใช้จ่ายครั้งเมื่อผมอายุแค่สิบเอ็ดพอผมก็ได้พูดบอกว่าหาภรรยาสักคนจะได้ไม่เหงา
ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ เมื่อยก็นอน คิดหลายก็ให้ผ่อนคลาย อันใดบ่ดีก็บ่ต้องเข้าใกล้ คนใด toxic ก็เอาตัวออกห่าง เรื่องราวใดบ่ดีก็บ่ต้องให้ค่า จริงๆชีวิตบ่จำเป็นต้องคบคนหลายให้ยุ่งยาก บางทีกลับมาอยู่กับตัวเองแหน่ก็ได้ ลองใช้ชีวิตแบบสันโดษ อยู่ตัวคนเดียว และลองกลับมาทบทวนตัวเองเบิ่ง ชีวิตเราตอนนี้เหลือคนดีๆอยู่จักคนที่เราควรจะแคร์ ลองทบทวนเบิ่งว่าที่ผ่านมาสิ่งใดที่มันเป็นกำไรในชีวิต เราเฮ็ดความดีอิหยังมาแหน่แล้ว อันใดที่เป็นผลงานที่เฮ็ดให้เราภูมิใจ สิ่งใดเรามักเราก็เลือกที่จะเฮ็ดต่อ สิ่งใดที่มันบ่โอเคก็ตัดไปได้เดะ ถ้าเราเข้าใจตัวเองจริงๆ บางทีเราบ่จำเป็นต้องไปเป็นแบบไผก็ได้ บ่มีหน้าที่จะต้องไปอิจฉาผู้ใด ถ้าตอนใดที่รู้สึกว่าใจมันว้าวุ่นกระวนกระวายจนเกินไป
บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝัน คนที่คล้ายๆกันแค่จ้องตากัน ก็รู้ต้องการอะไร แต่เธอไม่เหมือนสักอย่างดูเหมือนตรงข้ามยิ่งมองก็ยิ่งเข้าใจ ยิ่งต่างกันมากเท่าไรยิ่งหนีเท่าไรยิ่งรักเธอ ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝัน แต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกัน แค่นั้นก็อุ่นใจ ไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจ ตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นอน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 เฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืน ว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตา แต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไร ยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝัน แต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกัน แค่นั้นก็อุ่นใจ ไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจ ตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ หรือนี่คือชะตาที่ฟ้าสั่งมา ให้เราต้องรักกัน แม้เธอไม่ใช่คนในฝัน แต่ในใจฉันก็มีแต่เธอ ทำไมต้องรักเธอ
ไม่เคยไม่แต่จะคิดและเราก็ไม่เคยฝันว่าเธอกับฉันนั้นต้องมาเดินด้วยกัน มันเป็นแบบนั้นได้ยังไง ไม่เคยสักนิดที่คิดจะรักเธอ แต่คงเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจ ตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝัน แต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกัน แค่นั้นก็อุ่นใจ ไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจ ตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ ทำไมต้องรักเธอ
ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ตลอดไป คนทุกคนเนี่ยเขามีเส้นทางแล้วก็มีภาระเป็นของตัวเอง เราไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องให้ใคร หยุดเดินแล้วก็มาพยุงเราไปตลอดเวลาได้ เราเองก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยใครทุกคนทุกครั้งได้เช่นกัน อย่าเสียใจหากในวันที่เราล้มแล้วเราไม่มีใครประคองเรา เราไม่ต้องไปโกรธไปโทษโลกว่าทำไมไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเรา เพราะบางครั้งวันที่คนอื่นล้ม เราก็ไม่ได้ไปช่วยเขาเหมือนกัน มูลค่าของความล้มเหลวแต่ละคนมันแตกต่างกันนะ บางคนเขาแค่สะดุดล้ม แต่บางคนล้มแบบในหลุมที่มัน
แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะทำให้ลืมคนนั้น เธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้
หลับตาไม่เห็นภาพเขาในฝันเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยกให้เข้ามา เชฟ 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 ล้มช้ำคนเก่า เชฟ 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 ล้มช้ำคนเก่า
ไม่คิดเลยนะคะว่าเราจะมาอยู่จุดที่ เราไม่อยากคุยกับใครเลยอะ เราไม่อยากจะ รู้จักคนเพิ่มไม่อยากจะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เราเหนื่อยแล้วอะฟังแล้วมันอาจจะดูเอ๊ะนะ ไม่ก็อีนี่มันเป็นอะไรของมันแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะต้องมา อธิบายเรื่องใหม่ๆให้ใครฟังแล้วก็ยอมรับเลยว่ายิ่งโตขึ้นเนี่ยเราไม่ได้แคร์กับ ปริมาณเพื่อนที่มันต้องมากขึ้น บางครั้งเราไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเราจะเหลือเพื่อนสักกี่คน ระหว่างการเติบโตค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีคนที่หล่นหาย แต่ก็แน่นอนว่าจะต้องมีคนที่รักแล้วก็อยู่ข้างๆเรา ความรู้สึกของเราตอนนี้ เราแค่รู้สึกว่าอยากจะพาตัวเองไปอยู่ใน safe zone ที่มันปลอดภัย
ความจนมันไม่ใช่อุปสรรคของคนรู้จักทำมาหากิน ถ้าชีวิตนี้ยังไม่สิ้น ให้ดิ้นกันต่อไป อยากได้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นอยากมีเหมือนเพื่อนเขามั่งมึงต้องขยันตั้งใจ ต้นทุนชีวิตไม่ดีเหมือนใคร คอยตั้งใจทำงาน เตือนตัวเองให้จำขึ้นใจ ว่าอย่าทำตัวไร้ค่า อย่าไปรอคอยวาสนาที่มองไม่เห็น
ก็บ่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิดออกมา มีเพียงพรสวรรค์และพรแสวงที่นำพามือเบื้องซ้ายถือไม้แสงไฟกระทบหน้า บอกผู้คนทั้งหลังถ้าบ่ได้ดีจะบอกคืนมาคอยเลยแต่งเป็นเพลงออกไปให้คนนั้นได้ฟัง บางทีก็ฮ้องบางทีก็รักบางทีค่อยก็ใส่ท่อน
สำหรับคนที่ใจนั้นแตกสลาย แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าในแบบไม่เสียใจ สักวันฉันจะนอนคนเดียวแล้วไม่ต้องร้องไห้แม้จะนานสักเท่าไรแต่เชื่อว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป
แล้วเธอจะจำมือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิด แล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหา แล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมี น้ำตา โอยอดดวงใจ แล้วเธอจะจำ